สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมต้นไม้สวยๆจ้าวันนี้ พาชมชวนชมของยายมะนาวนะคะ เพื่อนๆ แต่ละสีแต่ละต่างๆนะคะ ปลูกไว้นะคะ ไว้เชยชมไว้ดูนะคะ ดอกสวยๆนะคะ เพื่อนๆยายมะนาวจะปลูกชวนชมเลี้ยงชวนชมแบบที่ว่าไว้ดู ดอกเขานะคะ ทุกคนถึงโขลดและว่า ต้นของเขาเนาะจะไม่สวยนะคะ แต่เขาให้ดอกสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆตัวนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ต้นแดงอุดมทรัพย์นะคะ เห็นไหมคะ ดอกดกมากๆนะคะ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ ถ้าใบร่วงนะคะ ถ้าเกิดอาการใบร่วง มีอาการใบร่วงเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆ การใบร่วงของต้นไม้มีหลายแบบนะคะ แยกย่อยยิบย่อยออกมาได้หลายชนิดนะคะ เพื่อนๆ หลายแนวนะคะเนาะต้นชวนชมอาทิเช่นต้นชวนชม ถ้ามีใบร่วงอาการใบร่วงก็คือ เขาพร้อมที่จะแทงช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะ ทุกคนต้นนี้แดงอุดมทรัพย์นะคะ แดงอุดมทรัพย์จะดอกดกมากๆนะคะ ถ้าใครมีไว้แล้วดูแลเขาปลูกเขาดีๆ เขาจะติดดอกดกมากๆ ต้นนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นะคะ เพื่อนๆ แดงอุดมทรัพย์เป็น ชวนชมดอกซ้อนเห็นไหมคะ ดอกซ้อนแล้วก็จะมีเห็นไหมคะ จะมี กลีบรอบบนนี้เข้มนะคะ จะมีกลางๆนะคะ ตรงช่อกลางๆเขายังบานตูมยางตูมยังบานไม่เต็มที่นะคะ จะมีสีขาวเห็นไหมคะ สีขาวนวลนะคะ เหลืองนวลขาวๆนวลๆนะคะ ให้อยู่ตรง รอบๆอยู่ตรงกลีบของเขานะคะ แต่เขาจะเป็นต้นชวนชมดอกซ้อนนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นชวนชมดอกซ้อน แดงอุดมทรัพย์ จะดอกดกมากๆ ถ้าใครปลูกแล้ว รู้วิธีดูแลรักษาเขาก็จะออกดอกดกดอกตึมอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ การปลูกชวนชม บางคนก็จะชอบปลูกแบบให้เป็นต้นบอนไซนะคะ ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งบางคนก็จะตัดแต่งเนี่ยค่ะกิ่งเนาะจะตัดแต่งกิ่งให้เป็นกิ่งแบบไม้ดัดนะคะ ไม้ดัดนะคะ แต่ยายมะนาวปลูกชวนชมดูดอกนะคะ ไว้ดูดอกนะคะ เพื่อนๆ ดอกช่วงนี้ออกดีมากๆเลยค่ะกำลังแตกดอกออกมานะคะ ส่วนข้างหน้าจะเป็นนะคะ จะเป็นต้นชวนชมสายพันธุ์ใหญ่นะคะ เพื่อนๆ แต่ กลีบใบไม่ใช่ดอกซ้อนนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะเป็นใบกลีบเดี่ยวๆนะคะ ทุกคนจะเป็นต้นชวนชมใหญ่ๆนะคะตรงนั้นนะคะชวนชม มีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะของเขาก็คือ ขนานนามมาว่ากุหลาบทะเลทรายนะคะ เพื่อนๆ ทำไมต้องเรียกว่ากุหลาบทะเลทราย เพราะว่าชวนชมชอบอากาศ ร้อน ชอบแดดจัด ถ้ามีแดดจัดแดด 100% ก็ พูดได้เลยว่าดอกเนี่ยดกกว่านี้มากๆค่ะ ดกกว่านี้แน่นอนนะคะ ถ้าแดดจัด แดดเยอะๆเนี่ยชวนชมเขาจะชอบนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะดอกดกมากๆนะคะ จะมีดอกเนี่ยในช่อหนึ่งเนี่ย 5-6 เลยนะคะ 5-6 ดอกเลยนะคะ แต่วันนี้ยายมะนาวถ่ายในช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆ ถ่ายช่วงฤดูฝน แต่ฤดูฝนณที่นี้ของยายมะนาวก็ยังมีช่อดอกออกมาให้ได้เชยชมอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะคะ ถึงจะไม่เต็มร้อยแต่ชวนชมของยายนาวนะคะ ของยายนาวก็จะติดดอกออกดอกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ จะไม่มีว่าไม่ออกดอกนะคะ ชวนชมดอกซ้อน ถ้าบ้านไหนปลูกแล้วนะคะ ถือว่ายายมะนาวถือว่าปลูกแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่ๆนะคะ ต้น ชวนชมดอกซ้อนเขาจะออกดอกตลอดนะคะ จะไม่เหมือนชวนชม กลีบเดี่ยวนะคะ กลีบเดี่ยวเขาจะออก เขาจะหยุดหยุดออกออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะหยุดออก เดี๋ยวเขาก็จะเป็นพักๆนะคะ แต่ชวนชมดอกซ้อนเขาจะให้ดอก กับ คนปลูกตลอดนะคะ ตลอดทุกช่วงฤดูนะคะเพื่อนๆนะดอกดกบางต้นก็ดอกดกนะคะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยค่ะ เห็นไหมขั้วดอกแต่ละขั้วนะคะเพื่อนๆ ไหม ขั้วดอกแต่ละขั้วดกมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็สีสวยมากๆนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น ชานมหรือเปล่าคะเพื่อนๆชมพูชานม นี่ค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ การปลูกชวนชมเราก็อยาก ได้ต้นไม้ที่ ออกดอกให้เราได้เชยชมนะคะเพื่อนๆ ถ้าปลูกแล้วไม่มีดอกเราก็ จะรู้สึกว่าท้อๆหน่อยแต่เทคนิคและวิธีปลูกมันก็อยู่ที่ตัวของเรานะคะ จะดูแลเอาใจใส่เขา เทคนิคการปลูกต้นชวนชมก็คือนะคะ ให้เปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางเทคนิคง่ายๆ การปลูกชวนชมอยากให้ติดดอกออกดอกอยากให้ต้นสวย เทคนิคดีๆ เทคนิคง่ายๆ ยายมะนาวทำคลิปไว้เรื่อยๆนะคะทุกคน การเปลี่ยนกระถางทุก 6 เดือน เปลี่ยนดินทุก 6 เดือนนะคะ เพราะว่าก็เหมือน คนเรานะคะทุกคน ถ้าไม่มีปุ๋ย ถ้าไม่ได้รับอาหารที่เพียงพอ ถ้าดินจืด ดินไม่มีคุณภาพแล้วชวนชมของเราก็จะไม่ค่อยออกดอกนะคะเพื่อนๆ มีแค่นี้เองค่ะ เคล็ดลับดีๆ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ การปลูกการเลี้ยงชวนชมก็คือ เราดูแลใจใส่เรื่องดินนะคะ ดินต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแบบไหน เปลี่ยนทุก 6 เดือนนะคะเพื่อนๆ ทุกๆ 6 เดือนนะคะ อย่างช้าอย่างน้อย อย่างที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็ 1 ปี 1 ปีต่อ 1 ครั้งก็ยังดีกับต้นไม้ของเรานะคะ จะให้ความดีกับจะเป็นที่ดี จะให้เป็นการดีกับต้นไม้ของเรามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วต้นไม้ของเราเขาก็จะติดดอกออกดอกมานะคะไหมคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนแต่ต้นไม้ของยายมะนาวก็ยังติดดอกออกดอกให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะ ทั้งตูมทั้งบานนะคะ บานเก่าบานใหม่นะคะ ทุกคนเห็นไหม ไหมคะ นี่การเลี้ยงชวนชมที่ถูกวิธีนะคะ ทุกคน การเลี้ยงชวนชมการปลูกชวนชมที่ถูกวิธี ชวนชมดอกซ้อน เขาจะชอบออกดอกมาเรื่อยๆนะคะ ให้คนปลูกได้ชื่นชมนะคะ เพื่อนๆไหม ตูมใหญ่ๆนะคะ ตูมใหญ่ๆเห็นไหม ตูมใหญ่ๆค่ะ ชวนชมดอกซ้อนเขาจะชอบออกดอกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนถ้าเราทำถูกวิธียิ่งจะออกดอกดกๆ ให้เราได้ชื่นชมนะคะ ดอกตรึมเลยล่ะค่ะเพื่อนๆเนาะการเปลี่ยนกระถางทุก 6 เดือนนะคะเพื่อนๆ วิธีง่ายๆ เกร็ดความรู้ดีๆ ยายมะนาวมีให้เพื่อนๆเสมอนะคะ ทุกคนเนาะการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินนะคะ ดินต้องเป็นดินที่ดี ดินที่โปร่งที่โล่งนะคะเพื่อนๆ ดินใบก้ามปูนะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าดินใบก้ามปูมีคุณภาพทางอาหารมากๆนะคะ มีไฮโดรเจน สำหรับรากของชวนชมได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ ปลูกอะไรก็สวยยิ่งเอามาปลูกกับชวนชม เพราะว่าชวนชมจะชอบมากๆนะคะ เป็นดินใบก้ามปูนะคะ ทุกคนเนาะดินใบก้ามปู ใบก้ามปูเราหาได้ในทุกๆที่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมยายมะนาวจะปลูกกับดินใบก้ามปูนะคะ ทุกคนเห็นไหมกระถางจะแห้งเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย กระถางจะแห้งนี่มันเป็นใบก้ามปูลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนกระถางจะแห้งเลยนะคะยายมะนาวจะปลูกต้นชวนชมเห็นไหมนี่ก็เพิ่งตัดยอดแต่งยอดออกให้เขาเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็เริ่มจะออก ให้ยายมะนาวได้ชมแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเขาก็จะติดเห็นไหมคะเขาก็จะออกดอกออกมานะคะ ทุกคนเห็นไหมเขาก็จะเริ่มออกดอกทยอยออกดอกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสวยงามค่ะเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆมีต้นไม้ที่สวยๆนะคะ อยากให้มีเพื่อนๆมี ปลูกแล้วก็อยากให้ได้มีต้นไม้ที่งามๆไว้เชยชมนะคะเพื่อนๆการปลูกแล้ว ถ้าเราปลูกแล้วต้นไม้ออกดอก ติดดอกให้เราได้ชม เราก็จะไม่ผิดหวัง เราก็จะมีความสุขกับต้นไม้ของเรานะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายมะนาวทำคลิปดีๆ ออกมาอีกได้เรื่อยๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ ทุกคนชวนชมปลูกง่าย เลี้ยงง่าย โตไวด้วยดินใบก้ามปู นี่ยายมะนาวไม่ได้มาขายดินโฆษณาขายดินนะคะ เพื่อนๆยายมะนาวมาบอกวิธีการเลี้ยงการปลูกกับเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆ ได้ต้นไม้ที่สวยๆ ไว้เชยชมกันจ้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ไปแล้วค่ะ พร้อมกับวิวบรรยากาศธรรมชาติสวยๆค่ะ ทุกคน ท้องฟ้ามาแล้ว ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูวิวธรรมชาติด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ ชื่นชมดอกไม้สวยๆกับยายนาวค่ะ ทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว